แต่เศษสมองอะมันอยู่ตั้งแต่รถผมไปนู่นเลยนะ
รถรถไม่ขับเลยเหรอ
ฮะ
รถไม่ขับเลยเหรอ
ไม่ได้ขับเลยขับแต่มอเตอร์ไซค์
เออไปจอดปล่อยตายอยู่งั้นนะนะ
ที่สมองเนี่ย
ใช่มันมีชิ้นส่วนรถนะนี่ก็ใช่อันนู้นก็ใช่
เนี่ยสมองเต็มเลย
ได้ได้ได้ชื่อของ
มาใช่ไหมพี่ผมขับมาตั้งแต่ตรงนู้นแต่แถวตีนเลยตีนสะพานไปอ่ะ
อ่า
เขาเหมือนเขาเขาซัดมาพี่
เออ
เขาซัดมาคันเดียวเลยนะ
มอเตอร์ไซค์คันนี้นะ
อ่าอ่าใช่มอเตอร์ไซค์คันนี้ซัดมาคันเดียวเลยแล้วนี่ตอนผมลงสะพานมาปุ๊บมีรถคันคันหน้าผมคันหนึ่ง
เออ
เขาหักหลบ แต่แต่แต่หน้าข้างหน้าอีกน่าจะมีคนเหยียบนะแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันหักหลบแล้วผมก็หักตามร้านนี้ผมก็รีบตีเข้าข้างทางเลยคันข้างหลังเหยียบซ้ำ คันหนึ่งคันหนึ่งละ ผ่านไปคันที่สองเหยียบซ้ำอีก พอคันที่สองเหยียบคันข้างหลังก็เบรก คันนี้ผมเห็นทับสองคันแต่ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าผมมีทับกี่คัน
เออแล้วก่อนหน้านั้นเขาชนกับอะไรเราพอเห็นไหม
อะไรนะครับ
เขาชนกับอะไรเราทราบไหม
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ ผมว่าน่าน่าจะมีรถเมล์รถรถทัวร์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ารถทัวร์นำหน้าผมไปด้วย
แต่ว่าเขาคว่ำก่อนแล้วก็โดนรถมาเหยียบซ้ำ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
เออ
แต่รถรถรถส่วนบุคคลเหยียบหลายคันอยู่
อ๋อเราแต่เราก็เห็นมาเนาะ
ครับใช่ใช่